สวัสดีครับ นักเรียนและผู้ เข้ารับชมนะครับวันนี้ จะมาทำการสาธิตวิธีการ เปิดปิดแก๊ส ของงานเชื่อมแก๊สนะครับว่ามีวิธีการเปิดและก็การปิด นะครับอย่างไรบ้างพร้อมทั้งการปรับเปลวเชื่อมนะครับแบบไหนยังไงบ้างนะครับ หลักแรกอื่นเลยเราก็ต้องมา ทำการเปิดที่หัวถังก่อนนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเปิดที่หัวถังแก๊ส อะเซทิลีนแล้วก็เปิดที่หัวถังแก๊ส ออกซิเจนนะครับดังนั้น หลักแรกเลยนะครับก็คือ ในถังออกซิเจนแล้วก็อะเซทิลีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีแรงดันมากๆนะครับดังนั้นเราจะเปิดหัวถัง อันไหนก่อน ก็ได้แต่ ขอให้เปิดด้วยความระมัดระวังแล้วก็เปิดด้วยวิธีที่ถูกต้อง นะครับหลักเลยนะครับก็คือเปิดที่ถังที่มีแรงดันน้อยก่อนแล้วก็เปิดถังที่มีแรงดันสูงนะเข้ามานะครับวิธีการเปิดนะครับเราก็ อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้าเครื่องมืออุปกรณ์นะครับอยู่ด้านหน้าถังนะครับอยู่หน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ หยิบประแจอันนี้คือประแจนะประแจพิเศษนะเกี่ยวกับการเปิดปิด ถังอะเซทิลีนนะครับมาล็อกไว้นะครับมาล็อกไว้ลักษณะอยู่ด้านหน้านะเห็นนะครับอยู่ด้านหน้านี้แล้วก็เอามือที่เรา ไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดมากดตรงนี้ไว้ แล้วก็ดันนะดันไปข้างหลังกดเลยนะครับถ้าเราไม่กดเสร็จปุ๊บ ก็คือโอกาสที่เราจะพลาดมีนะครับวิธีการเปิดนะครับก็ กดไปแล้วก็ดันไปข้างหลังปุ๊บแบบนี้นะครับดังนั้นแก๊สก็วิ่งไหลตามนะตามสายแก๊สดังนั้นเปิดนิดเดียวเปิด1/4ถึง1/2รอบนิดเดียวนะครับเปิดปุ๊บ ประมาณ90ถึง180อยู่ระหว่างนี้นะครับเพราะเหตุใดนะครับเพราะเหตุใดที่เปิดแบบนี้ก็คือถ้าเกิด อันตรายขึ้นหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราก็มาปิดตรงนี้ก่อน นะถ้าเราเปิดแบบสุดเลย2รอบ3รอบ5รอบนี้โอกาสที่จะเสี่ยงมีดังนั้นเขาก็เลยให้คำนิยามว่าเปิดประมาณนี้พอ1/4ถึง1/2รอบเสร็จปุ๊บเราก็ จะเห็นไอ้ pressure เกจแรงดันตรงนี้นะครับก็จะวัดปริมาณแก๊สในถังว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็อันต่อมาก็คือ pressure แก๊สแรงดันต่ำ อันนี้สูงนะครับอันนี้ต่ำมา ตรงนี้นะเราก็เคาะไปแล้วก็บิดตรงนี้มานะครับ มาดูเข็มจะขึ้นนะเราปรับไปที่ 5 ถึง 6 ปอนด์ นะถ้าบาร์ก็ประมาณ 0.025 นะ 0.25 นะบาร์นะครับก็คือ 5 ถึง 6 ปอนด์นะครับเคาะไปแล้วก็ปรับลักษณะนี้นะครับเพราะว่าเป็นระบบสปริงเราต้องเคาะไปด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วแก๊สก็วิ่งไหลตามมาสายตามสายแล้วก็ไป หัวจ่าย นะหัวจ่ายของเราลักษณะนี้วิ่งมานะครับตรงหัวจ่ายของเราเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาปรับตรงนี้ว่า เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ มาดูอีกถังหนึ่ง นะครับก็คือถัง ออกซิเจนนะครับหลักแรกเลยก็ คลายตรงนี้ก่อนให้ฟรีนะครับให้เริ่มต้นก่อนแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับเปิดที่หัวถังก่อนนะครับเปิดเท่าไหร่เปิดหมดเกลียว นะมีเท่าไหร่เปิดได้หมดเพราะว่ามันเป็นหัวลูกบอลแรงดันเยอะสังเกตตรงนี้จะไม่มีรอยเชื่อมนะครับแรงดันค่อนข้างที่จะมากนะครับดังนั้นเปิดได้หมดเลยแล้วก็ปรับแรงดันตรงนี้ ในที่เราต้องการก็คือ30 ปอนด์ นะครับ30 ปอนด์นะเคาะไปแล้วก็หมุนไปนะครับหมุนไปให้ได้ตามขนาด นะครับตาม30นะแก๊สก็ไหลมาตรงนี้ อันนี้ผ่านวาล์วกันไฟย้อนกลับ ออกซิเจนนะครับไหลมาอันนี้ก็วาล์วกันไฟย้อนกลับอะเซทิลีนไหลมาเสร็จปุ๊บก็วิ่งมาตรงปลายสายตรงนี้นะครับปลายสายตรงนี้ก็คือเช็คลมเช็คแก๊สนะได้ยินเสียงไหมครับ เสียงดังไหมครับอันนี้คือเรารู้แล้วว่าแก๊สมาแล้ว ดังนั้นเรารู้ เราได้ยินนะครับว่าแก๊สมาแล้ว เราจะปรับเลย จะปรับ หรือติดไฟเลยไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้อง มาทำการต่อข้อต่อก่อนนะครับต่อให้แน่นลักษณะการต่อข้อต่อนะครับก็คือเราต้องทำการพันเทปพันเกลียวก่อนนะครับแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าหัวทิศนะหัวทิศมันก็มีเบอร์ของมันดูด้านหลังนะครับอันนี้คือหัวทิศนะเป็นเบอร์มันจะอยู่ตรงนี้นะเบอร์2เบอร์3ก็คือขนาดของรูนะแล้วก็เอาเทปพัน นะหรือบางท่านก็ พันสักรอบ หรือ สักสองรอบก็ได้นะครับนะเพราะว่าไม่ต้องพันเยอะเพราะว่าเป็นอโลหะ ก็คือโลหะอ่อนก็คือแค่บิดก็ตึงแล้วนะสังเกตได้ว่าเขาทำหรือผลิตเนี่ยเป็นโลหะนะอโลหะนะพวกทองเหลืองทองแดงนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ทองแดงนะครับอันนี้ทองเหลืองล็อกการบิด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 อัดให้แน่น นะปุ๊บ ก็บิดตึงเลย เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เช็คลมเช็คแก๊ส ไหลออกได้ยินออกมาถูกต้องไหมครับอันนี้ ผิดครับไม่ใช่นะครับ หลักที่ถูกต้องนะครับก็คือ เราล็อกแน่นแล้วไงแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะก็คือหัวทิศต้องอยู่ตรงวาล์วแนว แก๊สนะครับตรงปลายแนวแก๊สตรงนี้ แน่นเลย ตรงนี้อันนี้ถูกต้อง ทำไมอ่ะทำไมต้องอยู่เนี่ยเพราะว่าผู้ปฏิบัติงานสังเกตได้ว่าถ้าเราปรับมั่วหรือวาล์วอยู่มั่วไปไงไปใส่ถุงมือเสร็จปุ๊บ มือเราไปโดนวาล์วเปลวเปลี่ยนปุ๊บ ความร้อนมันก็เปลี่ยนแล้วก็ทำให้งานออกมาไม่ดีดังนั้นในหลักที่ถูกต้องนะครับต้องอยู่ในแนวระนาบ เข้าใจไหมครับอันนี้ถูกต้องแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ทำการเช็คลมเช็คแก๊สนะอันนี้คือ เราสันนิษฐานเอง นะสันนิษฐานเองว่าให้ลมแก๊ส ออกลมออกแก๊สออกแต่หลักที่ถูกต้องนะครับก็คือเราต้องใช้มือเราสัมผัส นะ เนี่ยบิดมาออกแล้วครับหูไม่ได้ยินแต่เวลาเอามือ มาวางไว้เฮ้ยมันออกแล้วนี่หว่าแต่หูไม่ได้ยินดังนั้นหลักการตรวจสอบนะครับก็คือ เปิดแก๊สมา แล้วก็เอาหลังมือหน้ามือได้ไหมก็ได้ครับแต่หลังมือเรา จะรู้สึกไวกว่าเพราะหลังมือเรามีขนนะขน ของเราขนมือนะลักษณะนี้ปึ๊บนะ หลังโอ้ยเช็คเอ้ยมาแล้วทั้งที่หูเราไม่ได้ยินดังนั้น การเช็คแก๊ส หรือลมออกนะครับก็คือใช้หลังมือสัมผัสนะครับเสร็จเรียบร้อยปึ๊บอย่างนี้นะออกมาเรียบร้อยโอเคนะครับก็เป็นอันว่า เสร็จสิ้นกระบวนการตรวจสอบตรงนี้มาดูนะครับว่าเราจะปรับเปลวที่เราใช้งาน นะครับว่า เปลว1เปลว2เปลว3มีอะไรบ้างแล้วเรียกชื่อว่าอะไรบ้างแต่ละเปลวเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับหลักแรกเลยนะครับ step แรกนะครับหลักแรกเลยก็คือ เอาที่จุดไฟ อันนี้ก็คือที่เรียกว่า spark lighter นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เข็มแยงนะครับที่อธิบายไปคลิปที่แล้วนะครับดังนั้น หลักแรกนะครับ step แรกนะครับ1เปิดวาล์วตรงนี้นะครับมีวาล์วย้อนกลับนะครับนี่อธิบายอันนี้นะวาล์วย้อนกลับของแก๊สออกซิเจนนะครับ หลักแรกนะครับก็คือเปิดวาล์วอะเซทิลีนนิดนึงใช้หลังมือตรงนี้ครับมือตรงนี้นิ้วชี้นิ้วโป้งนะครับบิดไปหน้าปึ๊บแล้วก็ใช้หลังมือสัมผัส นิดเดียว มันจะรู้ว่า แก๊สมาแล้วนะประมาณนี้นะครับหูไม่ได้ยินแต่ความรู้สึกเรามีผู้ปฏิบัติจะรู้สึกกว่านะครับเสร็จปุ๊บใส่อุปกรณ์นี้ดีนะครับใส่อุปกรณ์ป้องกันถ้าเป็นการสาธิตดีๆก็ประมาณนี้แหละเสร็จปุ๊บ ก็มาติดไฟบิดไปหน้านะครับบิดไปหน้าติดปุ๊บ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ปรับวาล์วเดียวนะครับผมไม่ได้ปรับวาล์วอื่นเลยผมไม่ได้ปรับวาล์วอื่นเลยวาล์วเดียวนะครับอันนี้ มากขึ้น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  เห็นไหมแรงนะได้ยินนะอันนี้คือแก๊สเยอะ แต่ยังไม่ใช่ ดังนั้นวิธีการปรับแก๊ส อะเซทิลีน ที่ลุกไหม้ตรงนี้ก็คือเกิดการเผาไหม้กับอากาศภายนอกยังไม่ได้เผาไหม้กับวาล์วตัวนี้เลยเข้าใจไหมครับดังนั้นเขาเรียกว่าการตั้งแก๊สการตั้งเปลวไฟ ต้องมาปรับให้เป็นเปลวแบบนี้ครับ เป็นเปลวลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บ นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าการตั้งเปลว เข้าใจไหมครับปลายจะไหวๆนะครับปลายไหวๆความร้อนสูงนะครับหลักหลายพันนะครับแล้วไหนเสร็จปุ๊บ ได้แล้วครับก็ จบวาล์วนี้ นะจบแล้วก็มาปรับวาล์วออกซิเจนเหมือนกันครับ2 นิ้วแล้วก็บิดค่อยๆบิดไปหน้าครับบิดไป เวิบเปลวก็ค่อยเปลี่ยนเวิบมา ค่อยเปลี่ยนเวิบมาประมาณนี้ นะครับประมาณสัก2 เซน นะก็จะได้เป็นเปลวที่1นะครับหรือในศัพท์ช่างเขาเรียกว่าเปลวรถภาษาอังกฤษก็คือเปลว carburizing flame นะครับเปลวนี้เหมาะสำหรับพวก การ buzzing บัดกรีแข็งนะงานเชื่อมทองเหลืองทองแดงงานช่างแอร์อะไรลักษณะนี้ใช้เปลวนี้ความร้อนของมันสูงครับ ประมาณ 2,000 2,800 2,700 2,800 นะครับองศา C นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปทำการ อุ่นชิ้นงานหรือไป buzzing ได้ลักษณะนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวนี้จำให้ดีนะครับนะงานพวกทองเหลืองทองแดงนะครับอุณหภูมิสูงนะครับ วัดอุณหภูมิตรงไหนตรงปลายเปลวนะครับตรงเนี้ย2,700 ถึง 2,800 องศา C นะครับสูงนะสูงมากนะปลายเปลวนะต่อมาเราก็เพิ่มลงไปก่อนเพิ่มลงไปในอัตราส่วนที่1 ต่อ 1ปึ๊บค่อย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 เพิ่มมาปึ๊บ ออกมาเป็นเปลวนี้ นวลๆใสๆวาวนะครับเปลวนี้เขาเรียกว่าเปลวกลางหรือที่เรียกว่าเปลว neutral flame เปลวนี้นะครับไว้สำหรับเชื่อม นะเชื่อมทั่วๆไปเป็นเปลวที่นิยมใช้มากที่สุดนะเชื่อมผลิตภัณฑ์เชื่อมปากผุรถยนต์ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับเปลวนี้เป็นเปลวที่ใช้มากที่สุดและเป็นเปลวที่เขาใช้กัน นะครับโอเคนะครับอุณหภูมิมันก็ 3,000 1,900 3,000นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเปลว2เปลวกลางนะครับ ต่อมา เราก็เพิ่มอีกนะเพิ่มลมหรือที่ว่าออกซิเจนเพิ่มอีกมากกว่าแก๊สนะมากกว่าแก๊สนิดนึง นะหนึ่งในอัตราที่2 ต่อ 1มันจะเสียงดังเปลวแหลม ลักษณะนี้เรียวแหลมเปลวนี้เขาเรียกว่าเปลวที่3นะเปลว oxidizing flame นะเปลวนี้ไว้สำหรับตัดชิ้นงาน นะครับตัดชิ้นงาน เล็กๆน้อยๆที่เราขณะปฏิบัติงานอยู่นะขณะที่เรา ฝึกหรือขณะที่เราทำงานอยู่ถ้าเป็นการตัดที่ เยอะๆใหญ่ๆนี่มันมีหัวตัดของมันโดยตรงนะครับดังนั้นถ้าไม่เสียเวลาเราก็ปรับเป็นเปลวเพิ่มเลยเปลว oxidizing เสร็จปุ๊บก็ มาทำการปรับเปลวที่เราต้องการ นะเปลวที่2นะครับลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถ้าปิดไปก็ประมาณนี้เป็นตั้งเปลวประมาณนี้ เข้าใจไหมครับอุณหภูมิค่อนข้างที่จะสูงนะครับดังนั้นดูใหม่นะครับดูใหม่นะอีกที่หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ นะเป็นเปลวนี้นะครับตั้งเปลวเป็นเปลวหัวไก่นะครับนะปรับเป็นเปลวที่หนึ่งนะครับปรับปุ๊บ ปรับ เปลวที่หนึ่ง นะประมาณนี้นะครับประมาณค่อยๆแตะนะครับค่อยๆแตะปุ๊บเปลวที่หนึ่งนะครับเปลว carburizing flame นะครับนะเปลวที่หนึ่งแล้วก็มาเป็นเปลวที่สอง นะเปลวที่สอง นวลๆใสๆเปลว Newton flame นะเป็นเปลวที่ใช้มากที่สุดนะครับไว้เชื่อมตัดผูกนะทำงานผลิตภัณฑ์แล้วมันเป็นเปลวที่สามประมาณนี้ค่อยแตะ โอเคนะครับอัตราส่วนมันก็ มากกว่าอันนี้คือมากกว่านะอัตราส่วนแก๊สกับลม อันนี้คือนวลๆใสๆเปลวกลางก็อัตราส่วนที่50 50นะอันนี้ก็ถ้าเป็นเปลวแรกมันก็ประมาณ2 ต่อ 1นะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับวิธีการปิดเราก็ปรับมาเป็นเปลวที่3ก่อน เปลวที่3เวลาปิดเลยนะปิดแก๊สเลยปุ๊บแล้วก็เปิดคลายความร้อน เข้าใจไหมครับดังนั้น ความร้อนตรงปลายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง 2,000 2,800 3,000 3,100เข้าใจไหมร้อนมากๆด้วย ดังนั้นความร้อนมันร้อนแต่ครูจับได้ เพราะว่าอะไรเพราะอะไรปิดแก๊สเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็น โลหะทองแดง เข้าใจไหมค โลหะทองแดงคุณสมบัติของทองแดงคือ คายความร้อนได้ดี นะดีกว่าโลหะอื่นนะครับเขาก็เลยนิยมมาทำเป็นอุปกรณ์ หัวทิพมั่ง หัวตัดมั่งลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ข้อต่อก็ทองเหลืองนะทองแดงถ้าเป็นมูลค่าราคาทองแดงจะสูงกว่าทองเหลืองก็จะถูกกว่า นิดหนึ่งนะครับก็ต่อกันก็เปิดลมแล้วก็ใช้ ครีมกับ ทินเนอร์ ทินเนอร์หัวทิพก็เสร็จเรียบร้อย ก็จบประมาณเท่านี้ขอบคุณมากครับ